สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูจะมาเฉลยใบงานที่สองนะครับ เรื่องค่าสมบูรณ์และการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับอ่าเป็น <coughs> ใบงานที่สองในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องทศนิยมและเศษส่วนนะครับ เป็นของนักเรียนชั้นม หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นใบงาน dltv รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับ จงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยครับนักเรียนจะรู้ได้เลยนะครับว่าค่าไหนมีค่ามากหรือว่าค่าไหนมีค่าน้อยนะครับ ในส่วนข้อที่หนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดสี่ นะครับ ต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ครูขออนุญาตเขียนเครื่องหมายนอกวงเล็บนะครับเพราะว่าวงเล็บมันเล็กเกินไปนะอ่ะโอเค ทีนี้เทคนิคนะครับ ถ้าเขาให้เราเติมเครื่องหมายแบบนี้ เวลาเราจะใส่ค่ามากหรือว่าค่าน้อยนะครับ ถ้าค่ามากนะครับ ให้นักเรียนจำไว้นะครับว่าปากของเครื่องหมายนะครับ มันจะอ้าปากไปทางตัวเลขที่มีค่ามากนะครับ แล้วก็ตรงจุดตรงตรงมุมสามเหลี่ยมนะครับ จะหันตูดไปหาค่าที่มีค่าน้อยนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยมันมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมครับว่าปากของเครื่องหมายนะครับ จะหันหน้าไปหา ศูนย์จุดสี่ นะครับ ต่อไปครับข้อที่สอง ลบ ศูนย์จุดห้าสอง กับลบ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ตอนนี้ครับเด็กส่วนใหญ่นะครับ ก็จะตอบว่าลบ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ มีค่ามากกว่าเหตุผลที่ตอบนะครับ เพราะว่า ศูนย์จุดห้าห้า มันมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ มีค่ามากกว่า ลบ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ เหตุผลนะครับ เพราะว่า ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ เข้าใกล้ศูนย์มากกว่า ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นเรื่องเงินนะครับ ลบ ศูนย์จุดห้าสอง เนี่ย เราเป็นหนี้น้อยกว่าลบ ศูนย์จุดห้าห้า จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นหนี้น้อยกว่าเงินที่เรามีเนี่ยย่อมมากกว่า ถูกต้องไหมครับ ยิ่งเราเป็นหนี้มาก เงินที่เรามีก็ยิ่งน้อย ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ค่าที่ติดลบ ยิ่ง มี ค่ามาก แสดงว่า ค่ายิ่งน้อย อ่ะค่าที่ติดลบยิ่งมีค่ามากนะครับแสดงว่าค่าเนี่ยมันจะยิ่งน้อยนะครับอย่างเช่นข้อที่สองเนี่ยอ่ะลบ ศูนย์จุดห้าสอง มีค่ามากกว่าลบ ศูนย์จุดห้าห้า ใช่ไหมครับ อ่ะต่อไปครับข้อที่สาม ลบ หนึ่งจุดศูนย์สามสอง กับลบ สองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับให้เราดูเลยครับว่าอะไรที่มันเข้าใกล้ศูนย์มากกว่าใช่ไหมครับ หรืออะไรที่มันมีค่าน้อยกว่า ใช่ไหม ข้อที่สามมันก็เลยจะต้องอ่าลบ หนึ่งจุดศูนย์สามสอง เนี่ยครับมีค่ามากกว่า ลบ สองจุด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ ลบ สามจุดหนึ่งเจ็ด กับลบ สองจุดสามหก นะครับค่าที่ติดลบยิ่งมีค่ามากแสดงว่าค่ายิ่งน้อยนะครับอันนี้ติดลบมากแสดงว่าค่าน้อยใช่ไหมครับอันนี้ ติดลบน้อยกว่าใช่ไหมครับแสดงว่าค่าต้องมากกว่านะครับ อ่ะข้อที่ห้าครับ ลบ สี่จุดศูนย์ห้า กับลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ค่ามากเห็นไหมครับติดลบค่ามากแสดงว่าค่าน้อยอันนี้ติดลบค่าน้อยใช่ไหมครับแสดงว่าค่าต้องมากกว่านะครับ ต่อไปครับข้อที่หกลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กับลบ เจ็ดจุด เจ็ดศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมครับอันนี้อ่าอันนี้กับอันนี้นะครับอันนี้เป็นติดลบค่ามากแสดงว่าค่าน้อยนะครับอันนี้ติดลบค่าน้อยแสดงว่าค่าต้องมากนะครับ ต่อไปครับข้อที่เจ็ด อ่ะอันนี้ง่ายครับ ศูนย์จุดห้า กับลบ ศูนย์จุดห้า ที่เป็นจำนวนบวกนะครับต้องมีค่ามากกว่าที่เป็นจำนวนลบอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับข้อที่แปดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับจำนวนบวกต้องมีค่ามากกว่าจำนวนลบแน่นอนครับ ต่อไปครับข้อที่เก้า ศูนย์จุดสี่ห้า กับลบ สี่จุดห้า นะครับอันนี้ต่อให้เป็นลบ สี่จุดห้า เห็นไหมครับแต่อันนี้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า มันเป็นค่าบวกนะครับ เราก็ตอบไปเลยครับว่า ศูนย์จุดสี่ห้า มีค่ามากกว่าลบ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ต่อไปครับข้อที่ สิบ ลบ สิบจุดสอง นะครับ กับ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ กับ สามจุดเจ็ดสอง นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าบวกย่อมมีค่ามากกว่าค่าลบนะครับ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเรื่องเงิน ลบ สิบจุดสอง เนี่ยครับ เราเป็นหนี้ใช่ไหมครับ กับ สามจุดเจ็ดสอง เนี่ย เรามีเงิน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การมีเงินย่อมมีค่ามากกว่าการเป็นหนี้นะครับ อันนี้คือพูดถึงในชีวิตจริงเลยนะ จำไว้นะครับว่าการมีเงินย่อมมีค่ามากกว่าการเป็นหนี้นะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สอง จงเรียงลำดับทศนิยมต่อไปนี้จากน้อยไปหามาก เขาบอกว่าจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับ เราก็มาดูเลยครับว่าค่าที่เขามาเอามาให้เนี่ย ค่าไหนที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็พบว่าค่าที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ย ก็คืออ่า ลบ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ เราก็เขียนไปเลย ลบ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เป็นลบ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปครับ หนึ่งจุดสองสาม กับ หนึ่งจุดห้าสี่ อะไรน้อยกว่ากันครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ ถ้าเป็น อ่า จำนวนเต็มบวกเนี่ย นักเรียนจะไม่ค่อยงงนะครับ พอมันกลายเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ย นักเรียนบางคนก็จะงงทันทีนะครับ ก็จำไว้ง่ายๆนะครับ ถ้าติดลบมากนะครับ ค่าที่ได้ก็จะยิ่งน้อยนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สอง สองจุดเจ็ดหก กับ เจ็ดจุดสามสอง ลบ แปดจุดแปดเจ็ด กับ ลบ สามจุดห้าเก้า นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ครับ ลบ แปดจุดแปดเจ็ด กับ ลบ สามจุดห้าเก้า นะครับ อะไรมีค่าน้อยกว่ากันนะครับ ครูบอกไปแล้วใช่ไหมครับ อ่ายิ่งตัวเลขที่ติดลบค่ามาก แสดงว่าค่าเนี่ยจะยิ่งน้อยลง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยติดลบค่ามากใช่ไหมครับ แสดงว่าต้องมีค่าน้อยที่สุดนะครับ ก็กลายเป็นลบ แปดจุดแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็จำนวนที่สองก็กลายเป็นลบ สามจุดห้าเก้า นะครับ อ่ะตัวต่อไปครับพอเป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยครับอ่านักเรียนก็ไม่มีปัญหาเช่นเคยนะครับนักเรียนสามารถใส่ได้เลย ตัวสุดท้าย เจ็ดจุดสามสอง นะครับ ข้อที่สามครับ เหมือนเดิมครับในกลุ่มนี้ที่เราจะต้องมาดูนะครับว่าตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ค่าน้อยที่สุดยิ่งมีค่ามากใช่ไหมครับแสดงว่าอันนี้ตัวแรกก็คือลบ หกจุดสามสี่ นะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาด้วย ลบ ห้า จุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยลบ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ อ่ะแล้วตัวสุดท้ายก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ในกรณีที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ มันย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มลบอยู่แล้วนะครับก็อย่างเช่นที่ครูเคยบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับให้เราไปเปรียบเทียบกับเรื่องเงินนะครับ ก็คือการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ <laughs> ต่อไปครับข้อที่สี่ สิบห้าจุดแปดห้า หกจุดเก้าเก้า ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง สิบจุดสามห้า นะครับอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดเลยง่ายมากนะครับ เราแค่มาดูในหลักที่เป็นจำนวนเต็มนะครับว่าอะไรที่มีค่ามากนะครับแล้วมีค่าน้อย อันนี้ หกเนี่ยมีค่าน้อยกว่าทุกค่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยก็คือ หกจุดเก้าเก้า นะครับ ตัวต่อไปครับ ก็คือ สิบจุดสามห้า นะครับ ตัวต่อไปครับก็คือ สิบห้า จุดแปดห้า นะครับ ตัวต่อไปครับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง นะครับ อันนี้นะข้อนี้นะครูมั่นใจว่า นักเรียนเนี่ย ทำไม่ผิดแน่นอนแต่ข้อไหนที่เป็นลบผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อห้าเนี่ยอะถ้านักเรียนทำเองอ่ะนักเรียนลองทำเองนะนักเรียนนักเรียนลองมา ทบทวนกับครูลองมาดูคำตอบของครูนะครับ ว่ามันตรงกับที่ครูทำไหม นะครับ เราก็มาเปรียบเทียบครับว่า อะไรที่มีค่ามากที่สุดในนี้นะครับแสดงว่าเนี่ยยิ่งค่ามากยิ่งมีค่าน้อยใช่ไหมครับยิ่งติดลบค่าที่มากยิ่งมีค่าน้อยนะครับทีนี้เนี่ยในหลักหน่วยเนี่ยมันเป็นลบเจ็ดหมดเลยใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรนะครับเราก็มาดูตัวเลขที่มันอยู่หลังทศนิยมนะครับอะไรที่มันมีค่ามากที่สุดครับก็คือลบเจ็ดจุดศูนย์หกเอ้ยลบเจ็ดจุดหกใช่ไหมครับแสดงว่ายิ่งค่ามากเนี่ยมันก็ยิ่งมีค่าน้อยนะ อ่ะลบเจ็ดจุดหก ต่อไปครับเป็น ลบเจ็ดจุดสี่นะครับ อ่ะต่อไปครับลบเจ็ดจุดสามนะครับ ต่อไปครับลบเจ็ดจุดสอง อ่ะโอเคครับในส่วนของข้อที่สองใหญ่นะครับต่อไปมาข้อที่สามครับเขาบอกว่าจุดหลอมเหลวของน้ำไนโตรเจนไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์มีค่าศูนย์ลบสองร้อยสิบแล้วก็ลบสองร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ลบเจ็ดสิบแปดจุดห้าองศา เซลเซียสตามลำดับนะครับจงเรียงจุด จงเรียงลำดับจุดหลอมเหลวของสาร จากมากไปหาน้อยนะครับทีนี้ ไนโตรเจนเนี่ย อันนี้คือค่าของน้ำ ถูกต้องไหมครับเขาบอกว่าเรียงตามลำดับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นค่าของน้ำนะครับ ไนโตรเจนก็มีค่าเป็นลบสองร้อยสิบนะครับ ไฮโดรเจนมีค่าเป็น ลบสองร้อยห้าสิบเก้าจุดสองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย คาร์บอนไดออกไซด์นะครับมีค่า ลบเจ็ดสิบแปดจุดห้านะครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าให้เราเรียง จากมากไปหาน้อยแน่นอนครับมีตัวเดียวครับที่มีค่าไม่ติดลบก็คือศูนย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่มีค่ามากที่สุดก็คือน้ำถูกต้องไหมครับ อ่ะน้ำมีค่ามากนะครับ อ่ะต่อไปครับ อะไรที่มีค่ามากรองจากน้ำ นะครับเราก็มาดูอะไรที่ติดลบที่น้อยที่สุดนะครับแสดงว่ามันต้องมีค่ามากนั่นคือลบ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ใช่ไหมครับลบ เจ็ดสิบแปดจุดห้า คือค่าของคาร์บอนนะครับ อ่ะครูขออนุญาตเขียนย่อๆนะ คาร์บอนนะครับ เวลาเราเขียนเราก็เขียนให้เต็มๆนะโอเคไหมอ่ะต่อไปครับ ลบสองร้อยสิบกับลบสองร้อยห้าสิบเก้านะครับอะไรมีค่ามากกว่านะครับก็ต้องเป็นลบสองร้อยสิบนะครับลบสองร้อยสิบเนี่ยคือค่าของไนโตรเจนใช่ไหมอ่ะเราก็เขียนมาไนโตรเจน อ่ะครูเขียนย่อๆนะพอเวลาเราตอบเราเขียนเต็มๆนะครับ ต่อไปค่าสุดท้ายก็คือไฮโดรเจนนะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้เรามาใส่เครื่องหมายนะครับน้ำมีค่ามากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์มีค่ามากกว่าไนโตรเจนไนโตรเจนมีค่ามากกว่า ไฮโดรเจนนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยในส่วนของข้อที่สามนะอย่าลืมนะครับเวลาเขียนให้นักเรียนเขียนตัวเต็มๆนะอันนี้ครูเขียนย่อๆไว้นะครับ ก็อ่ะเรียบร้อยนะครับในส่วนของการเฉลยใบงานที่สองเรื่องค่าสมบูรณ์และการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับอ่าเป็นหน่วยของการเรียนรู้ที่สองนะครับของนักเรียนชั้นม หนึ่งนะครับครูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนะครับเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ